เพื่อนพี่ๆนี่เราซื้อขาหมูนะครับสับแล้วนะขาหมู ทำกับข้าวครับ ขาหมูกัน ครับ ต้มน้ำเดือดๆนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเอาไปใส่นะครับพร้อมต้มแล้วทำกับข้าวกันจ้า เติมพลังเพื่อนพี่ๆไปกัน
เราเตรียมเครื่องที่จะใส่นะครับต้มขาหมูข่าตะไคร้ใบมะกรูดหั่น มะเขือเทศพริกหั่น ใบ ผักชีใบเลื่อยเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วไปต้มกันเลย
ต้มน้ำเดือดจัดๆแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ขาหมูลงไป เตรียมเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยนะครับขาหมู ล้างทำความสะอาดให้ดีจ้า ต้มทิ้งไว้นะครับให้เปื่อยๆทิ้งไว้จ้า เราตุ๋นขาหมูนะครับ จนเปื่อยได้ที่แล้วครับ ตุ๋นขาหมูใส่เครื่องที่เรามาเมื่อกี้ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับเครื่องปรุง ผงปรุงนัว ผงนัวนะครับผงปรุงรส เกลือหน่อยน้ำตาลหน่อยนะครับ ใกล้สุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปใกล้แล้วครับ น้ำปลาแล้วก็ใส่ทีหลังนะครับพริกก็ ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็เติมพริกป่นทีหลังได้นะครับจะเผ็ดแค่ไหนก็มะนาวใส่ทีหลังจ้า ใกล้แล้วรอตุ๋นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วจ้าต้มขาหมูเราเรียบร้อยนะครับ เปื่อยต้มนานเปื่อยนุ่มเลยนะครับ ขาหมู ต้มขาหมู พริก ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ร้อนควันห่วยๆเลย เพิ่งหุงสุกใหม่ๆข้าวใหม่นะครับ ขาหมู ต้มเปื่อยๆนะครับ พริกไม่พอแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้นะครับนี่ก็เยอะแล้วนะฮะ ใส่พริกป่นได้นะครับปรุงได้มะนาวใส่ทีหลัง น้ำปลาใส่ทีหลังนะครับชิมก่อนนะครับขาหมู แซ่บๆจ้าเติมพลังกัน จะสู้ต่อมาจากขาหมูอร่อยๆมาเด้อ ยั่วๆเพื่อนๆนี่พี่เติมพลังกันจ้า ไปเลย แซ่บๆ